เลี้ยงไก่ไข่ต้องมีก็คือเรื่องของที่ให้ไข่นะครับให้ไก่เข้าไปไข่บางทีเราเรียกว่ารังไข่บ้านไข่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านไข่อย่างหนึ่งนะครับ ที่เรานิยมใช้กันนะครับ ในฟาร์มมาตรฐานขนาดใหญ่หรือว่าขนาดย่อมนะครับ เราก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์มาก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปสั่งช่างสร้างมาก็ได้นะครับ โดยใช้เหล็กพับเอานะครับ มันจะมีคอนนะครับสำหรับให้ไก่ยืนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปไข่ ภายในเนี่ยจะเป็นช่องนะครับ ประมาณนี้ฮะ ผมว่าน่าจะประมาณสัก 30 เซนนะครับ ให้ตัวไก่เข้าไปได้แล้วมันจะทึบๆนิดนึง ปกติแล้วด้านในเนี่ยมันจะต้องมีพื้นนะครับ ให้ไก่ลงไปนะครับ แล้วก็ไข่มีหญ้าเทียมนะครับ เข้าไปไข่ได้นะครับ อันนี้ก็คือแบบมาตรฐานเอาจริงเอาจังเลยนะครับ ต้องซื้ออันนี้น่าจะประมาณ 3-4 พันบาทนะครับ ต่อชุดนะครับ ชุดเนี้จะให้ไก่ไข่ได้อยู่ประมาณสัก 50 ถึง 100 ตัวเลย เข้าไปไข่แต่ละช่อง คนก็จะหยิบไข่ออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยเราหาวัสดุง่ายๆก็ได้นะครับ เป็นพวกตะกร้าผลไม้นะครับถังน้ำกลมๆผ่าซี่ก็ได้นะครับ กล่องกระดาษนะครับที่แล้วเจาะรูให้ไก่เข้าไปไข่ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ ไก่เนี่ยเข้าไปไข่ได้อย่างสบายใจ มันจะทึบๆมีจุดทึบแสงนิดนึงที่แล้วก็สำรวจด้านในว่าโอเคหรือเปล่าก่อนที่ไก่จะเข้าไปไข่ จุดที่วางสำหรับไอ้บ้านไข่หรือว่ารังไข่เนี่ยจะต้องอยู่ส่วนในของโรงเรือนที่เราเลี้ยงนะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะสงบเงียบนะครับลมไม่โกกนะครับ แต่ว่าอากาศถ่ายเทได้นะครับ แล้วก็มีทริคอีกนิดนึงคือเราอาจจะใช้ไข่ปลอมนะครับใส่เข้าไว้นะครับ ไก่ก็จะเห็นว่ามีไข่มีพวกมาไข่ก็จะเข้าไปไข่นะครับ และนี่ก็คือการทำบ้านไข่ การสร้างบ้านไข่หรือลักษณะของบ้านไข่เอาไว้ให้ไก่เข้าไปไข่วันนี้พ่อเลี้ยงเอามาฝากกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ